สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม Fate Samurai Remnant นะท่านผู้ชมนะอันนี้พี่ซื้อแบบแผ่นมานะครับ ราคาประมาณอ่าหนึ่งพันหกร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้เลยกดโค้ดมาได้นะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี นะท่านผู้ชมนะจะเหมือนกับเจ้าตัวเกมเอ่อ Warrior Dynasty อะไรพวกนี้เลยนะท่านผู้ชมนะเป็นเกม เอ อาร์ พี จี นะอ่ามาในทีมของ Fate นะท่านผู้ชมนะ Fate นี่เป็นอนิเมะ Fate หลายเรื่องนะครับใครที่เคยดูนะครับอาจจะคุ้นชินดีนะครับ พิมพ์ไปเลยคำว่า Fate นะครับ Fate แอนิเมชันไอ้ Fate อนิเมะนะท่านผู้ชมนะเออไปดูกันได้นะอ่าเนื้อเรื่องมันจะเกี่ยวกับว่านะครับเราก็ได้รับบทเป็นอ่าชายซามูไรคนหนึ่งนะครับที่ได้รับพลังนะครับท่านผู้ชมนะได้เข้าร่วมเกมนะครับเขาเรียกว่าเกมชิงจอกศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมนะเราก็จะได้อัญเชิญ servant หรือว่าวีรบุรุษออกมาต่อสู้นะท่านผู้ชมนะแต่ละคนเนี่ยเรียกเขาเรียกว่า servant แต่ละคนเนี่ยก็จะมีคลาสที่แตกต่างกันไปอย่างเช่น class เซอร์ Saber Rider Mage อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ Archer อะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะเออก็จะเป็นประมาณนี้เลยใครที่อยู่รอดถึงคนสุดท้ายได้ก็จะได้รับจอกศักดิ์สิทธิ์ไปนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ในภาคใหม่นะในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะความแรง ศูนย์จุดสี่ teraflop นะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเนี่ยสามพันหกร้อย มิลลิแอมนะครับอยู่ในนานสูงสุด สามสิบหก ชั่วโมงเลยนะขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับอ่าถือว่าโอเคเลยนะพกพาเล่นไปไหนมาไหนได้ง่ายมากเลยนะครับใหญ่กว่า iPhone สิบสาม Pro Max นะท่านผู้ชมนะนิดนึงนะครับตัวนี้นะเออโอเคเลยมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับอืมอ่าลืมบอกเกมนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตนะถ้าซื้อแบบตลับนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตถ้าซื้อแบบตลับนะเสียบปุ๊บเล่นได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะอัปเดตก็ต่อเน็ตเอานะครับไม่อัปเดตก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะอืมไม่อัปเดตก็ไม่ต้องต่อเน็ตนะครับเกมนี้ไม่จำเป็นต้องต่อเน็ตนะจ๊ะมาเรามาเล่นกันเลยนะครับเจ้าตัวเครื่องนะครับราคาประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน นะถ้าเป็นมือสองนะแนะนำให้ซื้อมือสองถ้าเป็นมือหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปผมแปะไว้ให้แล้วทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองเลยนะครับอืมมาโอเค let's go ลุย นี่อ่ะตอนนี้เราเพิ่งที่จะอัญเชิญเซเบอร์มาได้นะท่านผู้ชมนะ หลังจากที่เราสู้กับพวกไรเดอร์ไรเดอร์เนี่ยพวกเป็นอ่าพวกเจ้าของนินจานะท่านผู้ชมนะ ไปไปไปอันนี้เราอยู่ในปี ยุคเอโดะนะครับปี หนึ่งหกห้าหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ เซเบอร์เราโคตรตึงอะ ซับก่อนซับก่อนนี่มันจะบอก trick การต่อสู้นะครับท่านผู้ชมนะ หลักๆก็คือกด X เอ่อกด Y นะ Y จะเป็นการโจมตีแบบระยะเบานะครับท่านผู้ชมนะโจมตีแบบเบานะครับ Y Y ส่วน X จะเป็นการตีแบบหนักนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมหนักนี่เป็นไง นะครับแล้วเราก็สามารถที่ combo ได้อย่างเช่นกด Y Y เดี๋ยวเดี๋ยวตี combo Y Y Y แล้วก็ X นะครับท่านผู้ชมนะ Y Y Y X อย่างเงี้ยนี่เป็นไงล่ะเห็นไหม Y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  X นะครับ Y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  X อย่างงี้เห็นไหมเออติด combo ได้นะครับเกมนี้สามารถทำ combo ได้ด้วยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ในส่วนของปราณต่างๆได้เฮ้ยเจอกับเซเบอร์เจอกับไรเดอร์ว่ะ servant นะครับท่านผู้ชมนะ servant ฝั่งตรงข้ามเรานะครับที่มันจะมาตามฆ่าเรานะ แต่ฝั่งเรานี่เอฝั่งเราเซอร์เซอร์ servant เราอยู่นี่นะครับเซเบอร์ เราก็ค่อนข้างที่จะเก่งเรื่องการโจมตีเหมือนกันหุ้ย กด แซด อาร์ เป็น dash หลบนะท่านผู้ชมนะ เอาดิเอาดิลุมต้องลุมสอง ฟันไม่ค่อยเข้าด้วยเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ใส่ชุดเกราะมาจัดเต็มเลย อุ้ยอื้อหือ มาดิ อุ้ย ต้องหลบให้ได้นะครับการโจมตีมัน อ๋ออันนี้เป็นไรบอลอ๋อเป็นเป็นเป็นยาเป็นยาโอเคผมแม่งกูใช้ไปสองอันเลยเมื่อกี้นี้เออเกือบตาย ประสานการโจมตีคนดู Saber เรา Saber เราใส่อยู่ ต้องกดตามที่มันบอกนะครับเอาดินี่ Saber เราผิวจัด เหมือนแบบเป็นทรงจีนหน่อย Saber เรานะคนดูนะ Servant เรา Servant เรา Servant กับไรเดอร์นะครับ ไม่ใช่ Saber กับไรเดอร์เป็น Servant นะครับเป็นพูดง่ายๆคือวีเอเป็นเป็นแบบวีรบุรุษวีรชนน่ะคนดูนะอ๋อมันต่อสู้กัน นี่อันนี้ก็เป็นเจ้าของไรเดอร์ Servant ไรเดอร์นะครับเราเป็นเจ้าของ Servant Saber มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเราไม่ค่อยมีก้อนอะไรดอกแต่เราผิวเหมือนหน้าจาเลยว่ะ มีตัวมาเสริมครับนี่ นี่มีเกาะครับ มีคนมาแจมนี่ว่ะ
姿を見せろ。
ไข่โจมตี โชว์ตัวมาซะดีๆมีคนรอบโจมตีนะครับอืมผมว่าน่าจะเป็นพวก mage นะ นี่เอารวมกันต่อสู้เฉยมีคนมาแอบหลอยการต่อสู้ครั้งนี้มีคนมาแทรกแซง
はい。
อาชีส
塵は塵。
นี่มาแล้วว่า เชด mage นี่ว่า Servant mage นะคนดูนะนี่หันดาบมาด้วย
すべてを等しく燃やし尽くしましょう。
ฉันละเบื่อจริงๆเลย มาแล้วว่ะ
ランサーか。
นั่นมันหอก
一晩のうちにに機と相まみえるとは
แต่เขามีหอกสองอันเลยนะนั่นน่ะ
良い。命が惜しくば下がれ、より。
fall back นี่คนดู คาร์ดอะไรวะ อ๋อ Lancer นึกว่า mage นะคนดูนะ เราเจอไรเดอร์แล้วก็ Lancer อันนี้ของเราเป็น Saber นะครับ Saber เอาว่ะ เราได้เล่นเป็น Saber นะรอบนี้
少し彼らを見たい。ライダー。
มาดิ อย่างผิวอย่างผิว กด R อ๋อเป็นการโฮใช้ skill เหรอ โอเค หุยอือหือ สงสัยต้องชนะไอ้ตัวนี้ไปได้
地獄をここに。
Lancer Lancer skill มันอือหือ ใช้ skill ด้วยนะฮะคนดูนะ เอาสิ ฉันก็มี นี่เป็นไงล่ะ ติดตันสวย ติด combo ได้ด้วยนี่เป็นไงล่ะสับเลยครับ สวย วิ อย่างผิวอย่างผิวคนดู เอาดิ หลบครับหลบสวย นี่เป็นไงล่ะปราณวาลีหรือเปล่า ปราณวาลีหรือเปล่าโอเค วิ cutscene อีกแล้ว เก่งแต่ cutscene กันอีกแล้ว เซเบอร์เราตึงอยู่นะเนี่ย นี่มันการต่อสู้อะไรกันเนี่ย ซาอาซากุสะกลายเป็นทะเลเพลิงอย่างนั้นเหรอ อะไรกันวะ ฉันควรทำยังไงเนี่ย
よりほうけるなよ。
โรลิ เรียกชื่อเรานะครับ
ここにも一人。
ฉันสัมผัสได้ถึงอย่างอื่น
欲しがりだな、ランサー。ならば来い。
อย่าสนใจอย่างอื่นเลยนะแลนเซอร์เข้ามาต่อกันได้เลย มาว่ะ ตรงนี้มันสู้กันจนแบบนั่นนะคุณดูนะมันทำให้แบบบ้านเมืองมันพังทลาย สู้กันนัวจัดจัด นี่ใครยอมใครเลยนะ แลนเซอร์นี่มันสายหอกนะครับ ไปไหนว่าไรเดอร์มันไปไหนวะตัวหนึ่ง นี่โอ้เราสามารถปัดป้องการโจมตีได้ด้วย บัก บ้านเมืองไหม้ไปหมด อืมลงมากันโคตรเดือดคนดู ไอ้นี่ก็วิ่งไปวิ่งมาเฮ้ ตัวอื่นเขาไปลบอยู่ไกลๆนะคุณดูนะ
矛を収める気はないか。ならば。
เอาละ มันบอกว่าดูทีท่าจะไม่จบง่ายๆสินะ เปิดอันติเลย นี่มัน ฮ่า ทรงเหมือนแบบพวกนาจานะท่านผู้ชมนะแบบเป็นแบบ ตัวเล็กๆต่อสู้ได้ ลมผิวไหวหยุดก่อน เอาว่ะ เซเบอร์นี่สั่งให้เซเบอร์หยุดนั่น สั่งหยุดทำไม อือหือถ้าไม่สั่งหยุดนี่บ้านแหลกไปกว่านี้นะ สั่งหยุดปุ๊บเลยไอ้นั่นเลยต้องหยุดด้วยเลยเลือดกระอักเลยทีนี้ ตายไหมนะ แรงเหลือเกิน ตัวเย่ไหมเนี่ย อ้าว เกือบตาย ไปสั่งยุทธกระทันหันเนาะคุณดูมันมันมันกระอักเลือดเนาะ โอ้บ้านแหกเลย <laughs> แถวนี้
今の何か
อะไรกัน
起きた。
มันเกิดอะไรขึ้น ขนาดนั้นเลยเหรอ
マスター。
ขอโทษที มาสเตอร์
英月の儀、人目をはばか。
มันก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะ
我らも下がる。
เอ๊ะทำไมมันเละจังวะ
ライダー。
กลับกันเถอะไรเดอร์
宮本伊織、マスターの一人として今は。
อืม เข้าใจแล้ว
伊織殿、次に会う時は必ずや
ท่านโลลิ
お命いただく。
ต่อไปถ้าเราได้เจอกันรอบหน้า คงจะไม่มีการปาณีกันนะ กลับแล้ว
逃げるか、おのれ。
มันด่านะว่า
待てセイバー。
ทำไมถึงปล่อยมันออกไปอย่างนั้นได้ รอก่อนเซเบอร์ เน่เรเวลอัพครับฮาฟู ถึงจะจัด
なぜ追わぬ、伊織。
นายทำอะไรเนี่ย
私ならあの程度の連中。
ฉันกำลังจะจัดการเจ้านั่นได้อยู่แล้วนะ
街を砕き尽くすつもりか。
มันไม่ใช่ที่นี่ ผู้คนบริสุทธิ์จะล้มตายไปด้วย
二度とその刃を。それを
ฟังฉันนะ
水の鞘から抜くな。
そんな。
แต่ว่า
そんな
แต่ว่าอะไร
見ればわかるだろう。
ดูรอบๆดีสิ
大筒どころの話ではないぞ。
พังทลายไปหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
わからない。
ฉันไม่สนหรอกนะ
これは私の武器の中で最も強力なものだ。
อาวุธของฉันเนี่ย
あらゆる敵、東西の知識は多くないが、いわばそう。
มันเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งมาก เกือบจะจัดการมันได้แล้ว
殿下の宝刀。
そうなの。それではただの刀剣の
กำลังเถียงกันอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ
となる。
สกิปไปเลย แม่งเสียเวลา เย้ save หรือยัง save แล้วนะครับคุณดูนะ เออ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Fate Samurai Remnant นะท่านผู้ชมนะ อ่า ลิงก์ซื้อเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ ไปซื้อกันมาได้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ลิงก์จะซื้อ ลิงก์ซื้อเจ้าตัวเครื่องนี้ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า ผิดข้อผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยณตรงนี้นะครับ แปลผิดแปลถูกไงขออภัยไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็พยายามที่จะแปลให้ถูกทุกคำนะ แล้วก็พยายามที่จะแปลตามความเข้าใจนะครับท่านผู้ชมนะ ยังไงก็มันไม่ถูกใจใครก็ผมขออภัยไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า